สวัสดีค่ะ วันนี้แอดก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานศพของคนผู้วายชนนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ท่านเป็นสัปเหร่อนะคะ ก็จะมีพิธีกรรมที่ค่อนข้างพิเศษนะคะ ในงานนี้เขาก็จะมีการเผาศพที่ไม่ได้ใช้เมรุนะคะ ก็คือจะประกอบที่เผาศพอยู่ด้านนอกเมรุ และในวันนี้ก็จะมีคนมาร้องเพลงนะ พื้นบ้านอีสานที่เรียกว่าจะเรียงหรือจำเรียง ภาษาเขมรสุรินทร์เขาเรียกว่าจะเร่งหรือจำรึง เป็นการละเล่นเพลงพื้นเมืองที่เน้นการร้องมากกว่าการร่ายรำ มักจะใช้เป็นกลอนสดและภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาเขมร จะบรรยายถึงสภาพภูมิศาสตร์และก็เรื่องราวอดีตนะคะ และในงานนี้ก็เลยอยากที่จะให้ทุกคนมารู้จักจุเรียงที่เป็นดนตรีพื้นบ้านอีสานใต้นั่นเองนะคะ ร่วมอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านให้คงอยู่โดยการกดไลค์กดติดตามและก็ฝากฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ไปฟังกันนะคะว่าไพเราะขนาดไหน
នាងស្រីអើយលើកយដាគុណអើនាងស្រីអើយលណែហើយមិនមានអោនៅអូកូនច្មងកូនពៅអើយឌូលែស្លាញ់គ្នាអ្វីអើយអ្នកស្រកអ៊ីតិថាកូនកំព្រាមិនស្លាញ់មើលគ្នាអូនើកូនប្រុសអើយស្រីអូកូនអើយកូនប្រុសកូនស្រីអើយថាកូនពៅអើយស្លាញ់បងកូនច្មងអើយស្លាញ់ប្អូនផងលនេះឪមិនបានអើយនៅផងកូនពៅកូនច្មងឌូលែបងប្អូនថែនឪនើកូនពៅកូនច្មងឌូលែបងប្អូនថែនឪសំច្រៀងជូនដួងវិញ្ញាណឪនាងណាเอาชอบอยู่มันเอาตรดเอ้ยเนียงสไรอันจึง ญาณเอาลงไปพกทำไม ดวงใจเนียงสรยสมเจรียงจูวิญญาณโอ้ปเนสเนอ ปริคุณเอาเนียงเอ้ยสมจูวิญญาณปเนเนอเอา เอ้ย ให้ดวงวิญญาณของเอาชอบมีมานเราตรุษบานเจรียงสุดดวงวิญญาณเอ้ยเอาตัวเลิงสวงสวรรค์ชั้นฟ้าบุญกุศลสร้างบุญปนาจุดเอาบอง จากกระสมจบ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป กราบสวัสดีท่านประธานสวัสดีบางพระโอนเจ้าภาพเจ้างาน คุณใจกระสมจับในสมดวงวิญญาณเราตรุษเอาชอบมีเรียง
นะครับก่อนจะถึงกำหนดการทอดผ้าบังสุกุลนะครับจากประธานในพิธีในวันนี้นะครับ